โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สำหรับกิจกรรมในเกม ROV กันนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่ขึ้นอยู่บ้านบนหน้าจอตอนนี้เนาะ ก็เป็น Vanquisher Gift อ่า Bright เป็น skin ใหม่ของ Bright เนาะ ลดราคาจาก เจ็ดร้อยสิบ คูปองเหลือ สามร้อยเก้าสิบ คูปอง ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะ ตอนนี้ก็คือมีคูปองลดราคาของ skin Bright อยู่ ก็น่าสนใจเลยสำหรับ skin Bright skin นี้เราทำคลิปรีวิวในช่องแล้วใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ เดี๋ยวนี้มาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่เข้ามาอัปเดตกันบ้าง ไปไปดูกัน โอเคครับสำหรับกิจกรรมของวันนี้ก็เป็น กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin สี่ระดับเนาะ เอ่อลุ้นรับกล่อง skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับ Esteem Ultimate Legend หรือ Heroic ทั้ง สี่ ระดับเนาะ ก็เพียง เก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้น ระยะเวลาของกิจกรรมก็คือ สิบแปด ธันวาจนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ หรือ skin ระดับ Ultimate Legend และ Heroic อื่นๆ หากมีครบแล้วจะได้รับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน ก็ใครสนใจคลิกเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ทุกคนดูกัน นี่ก็เป็นกิจกรรมตั้งตี้ตีป้อมรับฮีโร่ ดี ซี ไปเลยเนาะ เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเนาะ เออสำหรับอันต่อไปก็จะเป็นร้านค้าพเนจรฮีโร่ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็ทำคลิปรีวิวในช่องละ ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะ อืม ก็น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะประมาณนี้ อืม
You insects don't deserve to fight by my side.
โอเคครับ สำหรับ skin ของตูเลนก็ เอส ที แอล เจ็ดสิบเก้า ก็อลังการเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวมาดูกล่องแนะนำนี้ละกัน เป็นกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอ่อ ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับกล่อง skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกล่อง กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin Esteem กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin Ultimate กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin Legend กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin Heroic กล่อง skin ฮี อาร์ Extreme และ Ultimate จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอิ่ม โอกาสออกเหมือนไม่อยากให้มีเลยอะ เออ skin Legend เก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ skin Heroic เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ อัตราการออกแบบ Extreme กับ Ultimate ก็อย่างที่บอกมันน้อยมากเลยอะ Legend ก็อยู่ประมาณ เก้าจุดแปด ก็คือ ออกยากอะเราเราเดาว่าอันนี้น่าจะเป็นกล่อง Heroic ได้เลยนะเนี่ย ถ้าเป็นกล่อง Heroic เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ เอ่อสำหรับในกล่อง Extreme เนาะก็ มีฮีโร่ถ้าถ้า ก็อันนี้ไง กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin Extreme เปิดเพื่อรับหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีเนาะ ก็มีหลาย skin อยู่นะ หากมีครบแล้วจะรับเป็นคัมภีร์ขั้นสูงแทน โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามี skin อะไรกันบ้าง ไป
Let's cap it all off with a bang.
Who will rise to my challenge?
神の恩恵を授かりし者。祖を神の子という。
I break, I mend. I create, and I destroy. Forever.
Give me wisdom to see the truth.
半蔵参上。
Only the dead see the end of war.
Don't you think the moon is delightful tonight?
โอเคครับ ต่อไปก็เป็นสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกิน Ultimate เนาะ เปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มีเป็นสกินระดับ Ultimate กล่องสุ่มสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้น มิฉะนั้นอาจจะได้ครอบครองเป็นเพชรแทน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า Ultimate มีสกินอะไรกันบ้าง
World must be purified.
Grant me the strength to chase out evil.
Don't you think the moon is delightful tonight?
Oh, oh, you! Oh, oh, <laughs> no! <laughs> Yeah! The ocean, we're here!
The fire of my rage cannot be quenched.
半蔵参上。
桜花祭始まるわよ。
นะครับสำหรับเมื่อกี้ก็คือกล่องสกิน Ultimate เนาะคราวนี้มาดูกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกิน Legend เปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มี กล่องสุ่มสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้นมิเช่นนั้นจะได้รับเป็นเพชรแทน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ากล่อง Legend มีสกินอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลย
The power of science compels you.
Death by a thousand cuts.
My empire will shine again.
Only strong survive.
共闘は今日にあらず、護衛は孤独にあらず。
Did you know that there are four hundred forty-four ways to skin a man?
Knights, to me!
Revenge is a dish best served cold, with a glass of Chianti.
このメロディをみんなの心にいっぱい満たしてあげる。
My training is almost complete.
แล้วก็มาดูที่กล่องสุดท้ายก็เป็นกล่อง Heroic เนาะกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกิน Heroic เปิดเพื่อรับหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มี หากได้ครบแล้วจะได้รับเป็น Heroic อื่นๆ หรือคัมภีร์ทันที โอเคก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปสุ่มกันเลย โอเคก็ได้มาแล้วนะกล่องสกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พิเศษ พิเศษจริงเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูแล้วกันเนาะว่าจะได้เป็นกล่องอะไร อืม ได้ heroic
Speak my true name.
โอ้ โอ้ได้ช้างหน้าด้วย
I dare you.
โอเค ก็ไม่ได้เล่นเลยเนาะ เอ่อ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันนะว่า skin นี้เป็นไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ at Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมเนาะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยจับศึกตัวนี้สักเท่าไหร่เลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไง ก็เดี๋ยวทดลอง skin ไปพร้อมกัน ทดลอง skin แล้วก็ skill ไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ โอเคครับ ชุบ อืม ก็เป็นช้างเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปดูพวก skill ต่างๆแล้วกันนะ อันนี้โจมตีปกติ เดี๋ยวเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนแล้วกันเนาะ อืม ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละ อืม โอเค เดี๋ยวดู skill กัน เริ่มที่ skill หนึ่งเนาะ อ๋อ ก็ทุบ แล้วก็เป็นน้ำแบบกระจายเป็นวงกว้างอะนะ อืม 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 เป็นรูปกรวยอะนะ โอเค ก็เดี๋ยวลองดูครับนี่ อืม ก็แค่ทุบพื้นแหละ ไม่มีอะไรพิเศษ ไม่ก็พิเศษละ เป็น skill อันนี้ skill สองเนาะ เออ อะไรปล่อยคลื่นรอบตัวอะไรอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวดู เดี๋ยวลองดู ultimate อืม ultimate เป็นสร้างพื้นที่เนาะ อืม ก็ประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับ skin ของชาด้า ใช่ปะ <laughs> รู้ออกเสียงถูกป่ะนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็มันจะมีกิจกรรม รวมทีมรับฮีโร่ฟรีเนาะ ก็เราคิดว่าก็อยากจะลองเล่นกิจกรรมดูเนาะ แต่ว่ามันต้องสร้างทีมก่อน เพราะว่าเราก็มีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งมั้งที่เราอยากได้ก็เลยแบบว่าจะลองสร้างดู ก็ลองสร้างดูแล้วกันเนาะ เอ่อ เดี๋ยวเริ่มจากยังไงเนี่ย นี่ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน คือเราอยากได้ Wonder Woman ไม่ใช่หรอก <laughs> ขาดอยู่ตัวเดียวมั้งใน ดี ซี ที่ยังไม่มี โอเค ก็เริ่มจากกดตรงไหนดี อันนี้ยืนยันเพื่อสร้างทีมใหม่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะสร้างทีมใหม่แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวตั้งชื่อไว้ ใครสนใจก็มาเข้าร่วมทีมกันได้เนาะ ก็เห็นอันนี้รายชื่อการสมัครเนาะ มีชื่อทีมหัวหน้าทีมวันที่สถานะ อืมอืมอืม โอเคเดี๋ยวสร้างไว้บ้าง <laughs> จะมีใครมาเข้าร่วมทีมป่ะเนี่ย บอกก่อนนะว่าเล่นไม่เก่งแค่เล่นอยากเล่นพอชอบเฉยๆไม่เล่นพอเล่นเก่งนะ ก็ถ้าใครเข้ามาก็ฝากแบกด้วยนะ เออตั้งชื่อวันนี้แล้วกัน เออ one day แล้วกันเนาะ <laughs> ตั้งตามชื่อช่องไปเลย อืม เดี๋ยว underscore ตรงนี้แล้วกัน จะได้แยกคำ เออ อยู่ไหนเนี่ย underscore ฮึบ แล้วก็จุด โอเคครับ ก็ธง เอิ่ม มันต่างกันยังไงอันเนี้ย ก็ดูไม่ต่างเลย เอานี้ก็ได้ แล้วก็ลาย เอา อันนี้ อันนี้แล้วกัน สีเอาสี สีแดงก็นะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค สร้างทีมสำเร็จแล้ว นี่นะ เผื่อใครอยากเข้าก็เข้าได้ เดี๋ยว เออ นี่นะ โค้ด ก็ไปพิมพ์เอาละกัน โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ใครสนใจมาร่วมทีมก็ร่วมทีมกันได้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นคลิปแนวทางในการแบบว่าเออจะสุ่มดีไหมสำหรับกล่องกิจกรรมนี้ ก็ลองไปชั่งใจกันนะ ก็ถือว่าเป็นรีวิวเนาะ เป็นแนวทางให้ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้งสองเจ้าด้วยนะ อันนึงก็คือแอดมินต้น ที พี เจ็ด เนาะ ตอนนี้เขาก็เปิดรับ ไอ ดี rov ไอ ดี สะอาด ล็อกอิน การีน่า รับประกัน ไอ ดี หลังการขาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะ ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ก็ใครสนใจไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราทั้งสองเจ้า เราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ ก็ฝากสปอนเซอร์เราด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย